สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการหัวลาหาหุ้นทางช่องตักกศิลาหัวลาชาแนลรู้จริงเรื่องดวงวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่20สิงหาคม2563เราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาจะมีด้วยกัน3ช่วงเวลาช่วงเวลาที่1เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเซอียในเวลา9นาฬิกาถึง18นาฬิกาช่วงเวลาที่2เป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรป อังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาฬิกาถึง23นาฬิกาช่วงเวลาที่3เป็นช่วงเวลาของหุ้นสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3นาฬิกาถึง4นาฬิกาเราจะมาดูดาวเด่นของหุ้นในช่วงแรกเป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียจะมีด้วยกัน6หมายเลขหมายเลขแรกหมายเลข7หมายเลข2 หมายเลขหนึ่งหมายเลขห้าหมายเลขแปดและหมายเลขสี่เป็นหตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลาเก้านาฬิกาถึงสิบแปดนาฬิกาท่านสามารถนำทั้งหตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก7จ็ดหและเจ็เป็น3คู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่1ช่วงเวลาของหุ้นหุ้นไทยและเอเชียในเวลา9ก้นาิกาถึง18บแนาฬิกาต่อไปเป็นช่วงเวลาที่2ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา22นาิกาถึง23นาฬิกาจะมีด้วยการหกหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขสามหมายเลขหกหมายเลขสองหมายเลขสี่หมายเลขแปดและหมายเลขหนึ่งเป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัเสเซีย ในเวลา22นาฬิกาถึง23่นาฬิกาท่านสามารถนำตั้ง6ตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณ3คู่คู่แรก3 6 3 2และ3 1 ป็น3คู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัเสเซียต่อไปเป็นช่วงเวลาที่3ช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลา3นาฬิกาถึง4ี่นาฬิกาจะมีด้วยการห้าหมายเลขหมายเลขแรกหมายเลข6หมายเลข9กหมายเลขสาม หมายเลขสองและหมายเลขค่าเป็นห้าตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สาช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนในเวลาสามนาฬิกาถึง4ี่นาฬิกาท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ไปผสมไปจับคู่หรือไปรวมกับเลขของท่านผมจะขอจับไปท่านดูประมาณ2คู่คู่แรกหกเก้า และหกสองเป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลาซึ่งในแต่ละช่วงเวลาผมจะมีการจับตัวเลขในแต่ละหุ้นให้ช่วงเวลานั้นๆให้ทันอีกด้วยสถาบันตักกศิาลาโหราเป็นสถาบันที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้นและวิชาอื่นๆอีกหลายแขนงและยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรี เพื่อท่านนําไปหาเลขเด่นประจําวันกับรหัส ATM ได้ด้วยตัวท่านเองและทั้งผมได้เปิดสอนวิชาหัวลาหาหุ้นเป็นค้าพิเศษเพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนําไปหาเลขเด่นของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิกทั้นสูงท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อและติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตากศิลาหัวลาตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่จะเข้ากลุ่มลายฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายมีตัวเลขแนะนําจากแอดมินและ AI สามารถกดกข้าไปที่นิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e เพื่อเป็นกําลังใจให้กันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ